ทั้งที่ยี่สิบเก้าวันที่แปดธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดบทสวดจุลชัยยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสาระตะนันตยธรรมมิกาเตชะประสิทธิประสิทธิเวานาะยะประเมสุราสิทธิพัมมะ ใจอินทาจะจตุโรกาคัมภีร์กากาตามุธาภูตุงคังคาจะาสัพหมมชัยยะปสิทธิอวันตุเตชัยชัยยะทลันีทลันีอุทาทีอุทัทีนาทีนาทีชัยชัยยะก็คนละตนละนสัยนิไรใสเสนนะเมรู้ละชาคนละชีชัยชัยยะ คมปีระโสดีนาเขนทนาคีปีสาจะพูตกาลีชยชยทุนิมิตตาโรคีชยชยาสิงคีสุทาตานามุขชาชยชยะวาลุนนามุคาสาตาชยชยจจำปาทินาคาคูลคันตกาชยชายะ กัจจกนตุลงสุการะภูชงศีหะพยาคทีปาชยชัยยะวาลุนนาโขายาตาชิตาชิตาเสนนารีปุนาสุธีนรารีชัยชัยยะสุขาสุขาชีวิชัยชัยยะทารณเนตาเลสะทาตุชัยยะชัยชัยยะ เทลานิสานตินสะทาชัยชัยยะมังกราตัญญาภวเกชัยชัยยะวาลุนนายเกชัยชัยยะราคาเสศุรภูชเตชาชัยชัยยะพัมเมนทกนาชัยชัยยะราชาธิราสาชัยชัยชัยยะปัทวิงสาพังชัยชัยยะ อาลันตาปัจเจกพุทธตาวังชัยยะชัยยะมหสิโรหาโรหาลินทาชัยชัยยะพัมมาสุรักโขชัยชัยยะนาโควิลุนะโกวิลูปะโคจันติมาลาวิอินโตจเวนเตยโยจักเวโรวาลุโนปิจาอคีวาย โยจาปาชุนหกุวาโรทัตตะัตโกอัฏฐาลสามาเทวาสิติตาปะาทกโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะลาโมพะวันตุเตชัยยะธรรมโมจะสังโคจ่าทัสปารุ ชชัยยะกังเอเตนัชัยยะเตเชนะชัยยะโสธีภวันตุเตเอเตนพุทธเตเชนะโหตุเตชยะมังค์รามชยันชยโยปิพุทธัสสิริมโตอายังมาราสาจะปาปิมโตปาราชยโ,อโยอุโกตยยมโพธิมันเทปโมธิตาชัยะตถาภัมมะนาไมยติโน ชัยโยปิพุทธัสสิริมโตอายางมาราสะจะปาปิมโตปาราชยโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมธิตาใจยยตถาอินทกนาไมยิติโนชัยโยปิพุทธัสสิริมโตอายังมาราสะจะปาปิมโตปาราชยโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาใจยยตถา เทวคณาเมหิติโนชัยโยปิโพตตาสิริมโตอายังมาราาจะปาปิมโตปาราชโยอุโคตยามโพธิมันเทปโมธิตาชัยยตถาสุปันนักนาเหิติโนชัยโยปิโพตตาสิริมโตอายังมาราาจะปาปิมโตปาราชโยอุโคตยาม โพธิมันเปรปโมทิตาชัยยตถานาคาคานาไมเหสีโนชัยโยปิพุทธาสสิลิมาโตอายังมาลาสัจปาปิมโตาปาลาชัยโยอยอโคสยามโพธิมันเทรปโมทิตาชัยยตะตถาสาัพหมคมนาไมเหสีโนชย,ยนันตโพธิยามูเรสักยานะัง นันทิวตาโนเอวังตะวังวิชโยโหิชยสูชยมังคะเรอปาราชิตปัลลังเกสีเสปทาวิโปคะเรอวิเสกสาปพุทธานังอาคัปโตอาปโมทติสุนักตังสุมังคะลังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสมหุตโตจะสุยิตังพัมมาจาริสุปทากินังกายกรรมะ วาจากรรมปัจทากินังปัจจักินังมนกรรมปณนิสิเตปัจจักินะปะทากินานิกตวานันภันตเตปัจจักินีเออาธาลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาเสนารคาสุขิตาโหทาตหาสาเพหิยาติพิน พิสุนันตุโูพนโตเยเทวาสงคาเนอธิคตาทีคายุกาสทาโหนตุสุกิตาโหนตุสาปทาลาขันตุสาปสาตานางลาขันตุชินสาสนางยากาจิปฏิทานาเตสังสัพเพปูเรนตูโมโลมโนระทาอุตตกาเรปวะสัมมิ ประวัสันตุวสังวาสาวลาหกาโลคาจุป,ปัตวาเตสังนิวาเรนตุสพสัตสัสพพากายาสุขังจิตตาสุขังอรหันตุยาาะถาอรหังบทสวดธรรมนิยามสุตังเอวมเมสุตังเงกาสมายามังปะคะวาสาวติยังวิหารติ เทตาวะเนอะานากับปินทิกาสาอาราเมตัดลโคปกวาภิกขุอามันเตติภิกโะวติระทันเตติเตภิกขุปะกวาโตปัสถโสตุมุกกวาเตตทโวจาาปาทาวะภิกขเวตะทกตานางอนุปาทาวะตะทกตานางสิตาวสตาตาตกธรรมตีตะตาธรรมมณียามตาสัพเพสังขาราอนิจจติ ต่างตถาคตอภิสัมภูตอภิสัมภูชติอภิสมเยติอภิสัมภูจิตวาอภิสมัยตวาจิกติเตเตติปัญญเปติปัตตเปติวิวรติวิภัชติอุตตานีกโรติสัพอุตตานีกโรติสัพเพสังขารานิจาติปาทาวาภิกขเวตถาคตานังลนกปาทาวาตถาคตานัง ติตาวสาธาตุธรรมมัตติตาธรรมนัญามิตาสัพเพสังขาราทุขาทุกขาติดตาตถาคตออภิสัมพุชติยภิสเมตยภิสัมพุชตวาภิสเมตวาอาจิกติเตเตติปัญญเปติปัตเปติวิวลาติวิภัติอุตตานิการติสัพเพสังขารา ถูกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถากตานังอนุปาทาวาตถากตานังสิตาภาษาถุธรรมติจตาธรรมนิยามิตาสัพเพธรรมานัตตาติตังตถาคตอภิสัมภูชตเตียภิสเมตเตียภิสัมภูจิตวาอภิสเมตตวาอาจิกติเทเทติปัญญเปติปัตเตเปติมิวรติมิขจติอุตตานิกรณิติสัพเพธรรมานตาติอิทธโมโหจารพะวาตัมมนา เตพีกูเพราะว่าโตพาทิตังอภินันทุนตีบทสวดพระเทกรัตคาถาอตีตังนาวาเขาเมยยานะปฏิกังเขอนาตางังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพระวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงนะตตีตัมหีนันตังอปัตตัญจานาคตังสิ่งใดเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา <c oughs> ปัจจุปันนั้นจะโยธรรมังตัดถาตถา,าวิปัสติอสังหีรางอสังกุป,ปังตังวิทานรู้วเยผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นกย่างแจ่มแจ้งไม่งั้นเงันคอนแคนเขาควรพ่อพูนอาการเช่นนั้นไว้อาจเชว่ากิจจะมาตะปังโกนชัญญาวนันางสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ พีโนสังฆารันเตนามหาเสเนนามัจจุนาเพราะการผัดเยศต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากจอไม่มีสำหรับเรา <c oughs> เอวังวิหาริมาตาเปิงอรัตามาตันทิตังตังเวพัสเทกรักตโตติสันโตอาจิกเตมุนิมุลีผู้สงบจองกล่าวเรียกผู้คนผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจค้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้ละแม้เพียงลาตีเดียวก็น่าชมบทสดธรรมสังเวคาปัจเวคณนะสัพเพสังขาราจิจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมาำนำมามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วก็หายไปสัพเพสังขาราสุขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมาำนำมามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกตุนยกเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปตะเพธรรมาและตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งสิ่งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขาร <c oughs> <c oughs> สัพเพสรมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่ทเป็นสังขารแลไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าต,ววาตนของเราอทุวังชีวิตต่างชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณงความตายเป็นของยั่งยืนอาวาสังมายามริจพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตต่างชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตต่างเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมอนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชายังกายโยอาิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนขันปัสจาวิญญาณ ชุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสตตีจากนอนทับปัทวีซึ่งแผ่นดินกรลิงขลังอีวาประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตทางหาประโยชน์ไม่ได้อริจเาวตสังขารสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอหอุป,ปาทวธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา <c oughs> อุปัชิตวานิโุชันตีขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปสโมสุมสโคความเข้าไปสงบระงับทั้งขานทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งับเพสัตตามรันติจาสัตว์ทั้งหลายทั้งสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะลิงสุจามลิสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเทวะหังมริษามีเราก็จากตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอธาสังสยโยความสงสัยในความตายนี้ยังไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตตายอย่างจี๋ ยังก no um at ินจีกุสะลังกัมมังสัพพีหิภเตหิกตังปุญญังโนอรุโมทันตุสุนันตุโพโตเยเทวาอสลิงขาเนอติกัตตาทีฆายุกาสังสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุมตาปิตาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพดิอติกาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอะ อายาติกาสุขิตาหนตูทุขาปมุลจันตูสัพเพปิสาสัพเพยาขาสัพเพเปตาสุขิตาหนตูทุขาปมุลจันตูสัพเพอาจารยุปัชชายาสุขิตาหนตูทุขาปมุลจันตูสัพเพนาขาสุขิตาหนตูทุขาปมุลจันตูสัพเพเทวาสุขิตาหนตูทุขาปมุลจันตูสัพเพสามิสามาตินังสมิชันตัวบสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสโตคันติมยยกกายะอิติปคะวานะโมโพธิสโตคันติมยกกายะอิติปคะวานะโมโพธิสโตคันติม,ยมยยกกายะมายะอิติปคะวาปติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเรโพธิกาเรตหิงตหิงตาธรรมธาเนนบวันตุปจิตาโสติงกะลนเตทวิหารมันทะเลเทราจะมัชานวกาจะพิกเขวสาลามิกาทานัปติอุปาตกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสลาสปานภูตาสุกิตาบวันตุเตชะราปุชาเยปีจาะสัมบวา สังเสตชาตาอธวปาสิกาลนียนิกังธรรมวัลังปฏิจเตสาเพปิทุกขัสากโลตุสังขยังท้าตุจีรังตังธรรมโมธรรมมัทธลาจุกุคะลาสังโฆตุสวัคโววาอัตตาเยจัยตาเยจ่าอัมเหระขัตตุสัตธรรมโมสาเพปิธรรมจาริโนวุติงสัมปาปุเนยามาธรรมเมยยะปเวทิเตประสัญนาวัตุสัพเพปิปาริโนผุ้ตัสสะเสสัมมาธาลังปเวชันโตกาเรเทโวปวาสตุ พุทธิภาวายาสัตตานังสมิทงังเนตุเมทินิงมาตาปิตาจะอรุชังลิจังลักขันติปุณลักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนรา,าชาโนปชังลักขันตุตาพทาเทวตาอโยชนกถา ทุกขปัตตาจนิทุกขวยปัตตาจนิพยาโกะะาสโกปัตตาจนิโสกาวตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตตาจามิสัมปตงังปุญญสัมปทังสัพเพทเทว,วานุโมทันตุสัพสัมปติสิติยาทานังทันตุสัตตายาสีรัง락ขันตุสาพพทาภาวนาภิรตาหุตุขาฉันตุเทวตาคตาสุบังคลากาถา หุวตุสัพพังสุมังคังลกขันตุสัพะเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสโสตีหัวตูนิรันตรังหตูสัพพังสุมังคังลกขันตุสัพะเทวตาสัพพัมมนุภาเวนะสโสตีหัตูนิรันตรังหัตุสัพพังสุมังคังลกขันตุสัพะเทวตาสัพสังคานุภาเวภาเวนะสัทธา ผลนตุสัพพังสุมคังรักขันตุสาปเทวตาสัพพสังคารุภาเวนโสติหันตุนิรันตรังสัพเพพุทธาพรปัตาปเจกานันจะยังพระงังรหันตานันจะเตเทลข้างบันธามิสะพโซ Tapi putha para pata pateka nan te yang para pantami hanta Tapi putha para pata pateka nan te yang para pantami hanta Tapi putha para pata pateka nan te yang para pantami hanta tapi putta para patta pati kanan tiang walang walhan tanan pantami cilang Tapi putta para patta pati kanan tiang walang walhan tanan tete cilang panta Tapi putta para patta pati kanan tiang walang walhan tanan pantami cilang ต่พระพุทธาพระัตตาปฏเแกนัน ah ่ย ah ังพังหลังอรันตานันทจะตเชิลังปันตามิสับปะสูแต่พรพุทธาพระัตตาปฏเแกนันทต่ยังพังหลังอรันตานันทจะตเชิลังปันตามิสับปะสด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอนอบเก้าอุทิศวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพระบรมราชินีนาถพระบรมราชินีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออนิสงส์แห่งบุญกุศลน,นี้จงเป็นทรัพย์สิริบงคลแก่ข้าพเจ้าให้แข้วค้าดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภยัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขอ,อ่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัม,มพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลและนานทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลน,นี้โปรดประสิทธิประสาทพร้อมน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพ้าปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่3าสิงอมุลเรสได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธ,ธานุภาพเทวานุภาพและลิธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริม,มงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุบการเทอินสาธุสาธุสาธุ